สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมานับจำนวนเหยื่อที่โดนน้ำผักอาหารและเครื่องดื่มสุดสยองของอินุอิจะมีจำนวนเหยื่อทั้งหมดเท่าไหร่ และใครจะเป็นเหยื่อที่โดนมากที่สุด เดี๋ยวเรามาลองนับดูกันเลย เริ่มจากเหตุการณ์แรก เป็นการปรากฏครั้งแรกของน้ำผักสุดสยองของอินุอิในตอนที่ 9 เป็นตอนที่อินุอิหลุดจากการเป็นตัวจริงมาหมาดๆได้อาสาคิดเมนูฝึกซ้อมของเหล่าผู้เล่นตัวจริง โดยรูปแบบการซ้อมจะให้ผู้เล่นนั้นใส่สายรัดข้อเท้าตะกั่วหนัก 250 กรัม 2 อัน แล้วให้ตีลูกที่เตรียมให้ตรงกับสีที่กรวยเตรียมไว้ และถ้าใครพลาดก็จะต้องซดน้ำผักสูตรพิเศษเข้าไป โดยเหยื่อรายแรกที่โดนเป็นคิคุมุรุเอจิ คนแรกที่ตีพลาดไป ตามไปด้วยเรียวมะ โออิชิ คาวามุระ ไคโด และฟูจิ แต่ไม่มีผลอะไรมากเลย เลยขอไม่นับก่อนก็แล้วกัน รวมแล้วเหตุการณ์ซ้อมในครั้งนี้ มีเหยื่อโดนน้ำผักไปทั้งหมด 5 คน เหตุการณ์ที่ 2 เป็นการซ้อมแข่งตีโต้ในพื้นที่จำกัด แบ่งออกเป็นฝ่ายบุกกับฝ่ายตั้งรับ โดยฝ่ายบุกจะต้องเอาชนะฝ่ายตั้งรับให้ได้ภายใน 5 ลูก เริ่มต้นคู่แรก ฝ่ายบุกเป็นคาวามุระ ฝ่ายรับเป็นไคโด จบด้วยเจ้าไคโด ได้ตีบูมแมลงสเน็กพลาด ไคโดเลยโดนซดน้ำผักไป แล้วต่อมาเป็นคู่ที่ 2 ฝ่ายบุกเป็นโมโมะ ฝ่ายรับเป็นโออิชิ แล้วก็เป็นโมโมะได้ระเบิดท่าดังสแมัชสุดแรง โออิชิเลยต้านไม่ไหว เลยโดนซดน้ำผักไป ต่อมาเป็นคู่ที่ 3 เป็นฟูจิเจอกับเทสึกะ จบไปอย่างรวดเร็ว ฟูจิเลยต้องดื่มน้ำผัก แต่แล้วขวดน้ำของอินุอิกับเทสึกะได้สลับกัน เทสึกะเลยดื่มน้ำผักอินุอิโดยบังเอิญ ก็นับเป็นเหยื่อรายที่ 6 ของน้ำผักสุดสยองไป และคู่สุดท้ายฝ่ายบุกเป็นเรียวมะ เจอกับฝ่ายรับเป็นคิคุมารุ แล้วก็เป็นเรียวมะที่ตีพลาดเกิน 5 ครั้ง เลยโดนน้ำผักสูตรพิเศษไป รวมเหตุการณ์ที่ 2 เหยื่อที่โดนน้ำผักเข้าไปแล้วตอนนี้มีทั้งหมด 6 ราย แล้วต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่ 3 เป็นการซ้อมวิ่งรอบสนาม โดย 1 รอบนั้นห้ามเกิน 55 วินาที ใครทำไม่ได้ต้องซดชารงทัน เหยื่อที่โดนกลุ่มแรกเป็นโฮริโอและเพื่อนอีก 2 คน ต่อมาเหยื่อกลุ่มที่ 2 เป็นคาสโอ อาราอิ รวมคนอื่นๆอีก 2 คนที่ไม่ผ่าน เลยไม่รอด โดนชารงทันไป โดยส่วนเหล่าผู้เล่นตัวจริงรอดอย่างหวุดหวิดรวมเหยื่อที่สังเวยจากชารงทันตั้งแต่ต้นเป็น 13 รายเข้าไปแล้ว เหตุการณ์ที่ 4 ศึกโบลิ่งเป็นตอนที่อาจารย์ริวซากิและโออิชิชวนมาเล่นโบลิ่งหลังจากที่โรงเรียนเซงาคุเข้ารอบ 4 ทีมภาคคันโต การแข่งจะแข่งแบบจับคู่ 2 คน 1 ทีม เริ่มจากเรียวมะคู่กับโมโมะ ฟูจิกับคิคุโมรุ อินุอิกับไคโด คาวามุระกับโฮริโอ คาจิโร่กับคาซึโอะ และอาจารย์ริวซากิคู่กับโออิชิ โดยกติกามีอยู่ว่าถ้าใครล้างท่อหรือทำคะแนนได้อันดับสุดท้าย จะต้องโดนน้ำหมึกสีน้ำเงินสุดสยองของอินุอิ เปิดฉากมาตอนแรกเป็นไคโดที่พลาดล้างท่อ ตามมาด้วยฟูจิที่พลาดล้างท่อเช่นกัน แต่ครั้งนี้น้ำหมักอินุอิได้ผลฟูจิวูบลงกองไปกับพื้น นับเป็นเหยื่อรายใหม่อีกคน ต่อมาเป็นคิคุโมรุ คาวามุระที่พลาดล้างท่อเช่นกัน โดนซดน้ำหมักไป ตามมาด้วยอาจารย์ริวซากิ โฮริโอ โออิชิ รวมทั้งอินุอิเองก็พลาดตามกันไป แล้วต่อจากนั้นการแข่งก็เหลือแค่2คู่สุดท้ายเท่านั้น เป็นคู่ของโมโมะ เรียวมะ และคู่ของคาจิโร่กับคาซึโอะ ผลการแข่งขันเป็นคู่ของคาจิโร่กับคาซึโอะที่พลิกสามารถเอาชนะไปได้ ทำให้โมโมะกับเรียวมะต้องโดนดื่มน้ำหมักสีน้ำเงินทั้งเหยือกไป ส่วนผู้ชนะก็ไม่รอดเช่นกัน โดนน้ำหมึกสีแดงสุดใหม่เข้าไป สรุปรวมจนถึงศึกโบลิ่ง มีเหยื่อโดนน้ำหมักสุดสยองในตอนนี้ มีหน้าใหม่อย่างฟูจิ อาจารย์ริวซากิ โมโมะ และตัวอินุอิเอง รวมเป็น 17 ราย เหตุการณ์ที่ 5 ศึกบิลเลียด เป็นตอนที่ฟูจิอยากแก้มือจากครั้งที่แล้ว ที่ได้พลาดท่าในศึกโบลิ่ง เลยชวนทุกๆคนมาเล่นบิลเลียดแข่งกัน กติกามีอยู่ว่าจะต้องแบ่งผู้เล่นทั้งหมดออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 4 คน แล้วผู้ชนะของแต่ละกลุ่มจะต้องมาแข่งกันในรอบชิง และถ้าใครทำฟาวล์ในการแข่งทั้งหมด 3 ครั้ง จะต้องโดนกินน้ำหมักสีแดงทั้งเหยือกนี้ไป เริ่มจากกลุ่มแรกเป็นโมโมะ ไคโด โฮริโอ และเรียวมะ กลุ่มที่ 2 อาจารย์ริวซากิ โออิชิ คาวามุระ และคิคุมารุ กลุ่มที่ 3 อินุอิ ฟูจิ คาจิโร่ และคาซึโอะ คนที่ทำฟาวล์ 3 ครั้งเป็นคนแรกคือโออิชิ โดนน้ำหมึกสีแดงเป็นคนแรก ตามมาด้วยคาวามุระ โฮริโอ คิคุมารุ และอาจารย์ริวซากิที่พลาดตามกันมา ส่วนรอบชิงเป็นการเจอกันระหว่างเรียวมะกับฟูจิ ซึ่งก็เป็นเรียวมะที่สามารถเอาชนะฟูจิไปได้ แต่ยังไม่จบเท่านั้น คาจิโร่และคาซึโอะได้ยิงลูกบิลเลียดเข้าไปในหลุม lucky pocket เลยซวย จะต้องโดนกินน้ำหมึกสีม่วงเข้าไปอีก รวมเหยื่อทั้งหมดไม่มีรายใหม่ยังคงเท่าเดิมอยู่ที่ 17 ราย เหตุการณ์ที่ 6 บีชวอลเล่เป็นตอนที่ตัวละครในเรื่องต้องมาแข่งบีชวอลเล่กระชับมิตรระหว่างโรงเรียนเซงาคุกับโรงเรียนโรคคาคุ โดยการแข่งขันให้จัดเป็นคู่คู่ละ 1 ทีม ชิงชัยกันหาคู่ที่ชนะ ส่วนคนที่แพ้ต้องโดนอีวาชิปาซาดี แค่ยังไม่เริ่มเกมก็มีเหยื่อรายใหม่ซะแล้ว เป็นกัปตันโรคคาคุอาโออิเจ้าตัวขอลองดื่มอีวาชิปาซาดีน เลยไปสบายเป็นคนแรก แล้วการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น รอบแรกคู่ที่ 1 เป็นเทสกะคู่กับเรียวมะ เจอกับคิคุมารุคู่กับอิซึกิ ซึ่งก็เป็นเทสกะได้โชว์ฟอร์มอันสุดโหดทำให้คู่ของคิคุมารุโดนดื่มอีวาชิปาซาดีนเข้าไป แล้วคู่ที่ 2 เป็นโมโมะคู่กับคุโรบาเนะเจอกับอินุอิคู่กับคิราสกิ ซึ่งก็เป็นคู่อินุอิที่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ของโมโมะเลยไม่รอด โดนซดน้ำไป แล้วคู่ที่ 3 เป็นฟูจิคู่กับซาเอกิ เจอกับคาวามุระคู่กับอาบาเนะซึ่งก็เป็นคู่ของฟูจิประสานงานได้ดีกว่า เลยสามารถเอาชนะคู่ของคาวามุระไปได้ทำให้คาวามุระและอาบาเนะต้องก้มหน้ารับชะตากรรมไป แล้วคู่สุดท้ายในรอบแรกเป็นคู่ของโออิชิกับไคโด เจอกับคู่ของอาจารย์ริวสกิกับคุณปู่โรคาคุ ซึ่งคู่ของอาจารย์โชโหด สามารถเอาชนะคู่ของโออิชิไคโดไปได้ แล้วการแข่งรอบที่ 2 เป็นการเจอกันของคู่ฟูจิไซกิกับคู่ของอาจารย์ริวซากิคุณปู่โรคาคุ ถึงแม้ว่าคู่ของฟูจิจะประสานงานได้ดีก็ตาม แต่ก็ไม่รอดเจอฟอร์มคุณปู่สุดโหดกับอาจารย์ริวซากิเข้าไป เลยพ่ายแพ้โดนบทลงทัณฑ์ไป แล้วคู่ต่อมาเป็นคู่ของเทศกะเรียวมะ เจอกับคู่ของอินุอิคิราสกิ แต่ด้วยความเก่งของเทศกะทำให้คู่ของอินุอิแพ้แบบเละเทะสุดอนาถ แล้วก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศ เป็นการชิงกันของคู่อาจารย์ริวซากิ คุณปู่ เจอกับคู่ของเทศกะกับเรียวมะ ซึ่งการแข่งเป็นไปอย่างสูสี แต่คู่ของเทศกะเรียวมะต้านทานไม่ไหว แถมไอ้เจ้าเรียวมะ เสือกเสิร์ฟลูกออกไปไกลอีก เลยทำให้คู่ของอาจารย์ริวซากิกับคุณปู่เป็นแชมป์ รวมเหยื่อน้ำดื่มนรกจนถึงตอนนี้ยอดรวมเป็น 22 ราย เหตุการณ์ที่ 7 ศึกแข่งกินเนื้อย่างเป็นตอนที่โรงเรียนเซงาคุได้เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับประเทศเลยพามาเลี้ยงฉลองกันแต่ก็มีโรงเรียนอื่นๆมาร่วมแจมด้วยเลยจัดศึกแข่งกินเนื้อย่างระหว่างโรงเรียนขึ้นมากติกาอยู่ว่าให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนส่งตัวแทนมา 6 คนนำโดยโรงเรียนเซงาคุโรงเรียนโรคาคุโรงเรียนฮิงะโรงเรียนชิคเทโนจิและโรงเรียนเฮียวเทให้แข่งขันกินเนื้อย่างให้มากที่สุดภายในเวลา 1 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่จานแรกและทุกๆ 10 จานจะต้องซดเครื่องดื่มสูตรของอินุอิเข้าไปเริ่มต้นเป็นน้ำผักสีเขียวก็สามารถพาอาโออิจากโรคาคุมุคาฮิจากโรงเรียนเฮียวเท จิโนเซจากโรงเรียนชิคเทนโทจิวูบอนาถเลยทีเดียวแล้วต่อมาเป็นเครื่องดื่มน้ำชาดับชีวิตที่มีความเผ็ดสูงมากสามารถดับชีวิตชิชิโดะจากโรงเรียนเฮียวเทและยูจิจากโรงเรียนชิคเฮนโฮจิถึงแม้ยูจิจะเลียนแบบเหมือนกับฟูจิก็ตามแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีถัดมาเป็นเครื่องดื่มกาแฟโคฮีที่มีคาเฟอีนถึง 30 เท่าซึ่งอาโตเบะก็ตกเป็นเหยื่อของเครื่องดื่มตัวนี้แต่ก็คืนชีพกลับมาได้แล้วต่อมาเป็นเครื่องดื่มโคล่าคั้นสดๆมาจากเลือดของตะภาพน้ำโดยเรียวมะไม่รู้อีโนอิเน่เลยตกเป็นเหยื่อของเครื่องดื่มนี้ไป จากนั้นเหตุการณ์ก็วุ่นวายขึ้นไปอีกเมื่ออาโตเบะนำเนื้อไปจิ้มซอสของอินุอิเลยมีควันพุ่งออกมาสุดท้ายทุกๆคนก็ไม่รอดสิริรวมเหยื่อจนถึงตอนนี้หักลบกับโรงเรียนฮิงะที่พลาดกันเองไม่เกี่ยวกับเครื่องดื่มของอินุอิยอดรวม 33 คนเข้าไปแล้ว แล้วเหตุการณ์สุดท้ายอยู่ในมังงะตอนที่ 136 เป็นเหตุการณ์ที่โค้ชมิฟุเนะให้ mission เด็กม.ต้นกับเด็กม.ปลายแข่งกันจีบสาวฝรั่งผมบลอนด์ถ้าใครทำไม่สำเร็จจะต้องโดนโอนิงิริสายรุ้งและเครื่องดื่มสุดสยองโดยเบื้องหลังก็มาจากอินุอิและเรนจินั่นแหละแค่เกมยังไม่เริ่มต้นก็มีเหยื่อรายแรกก็คือโมริมาขอลองชิมเลยเดทหาไป เริ่มด้วยฝั่งม.ปลายส่งโอนิมาแต่หน้าตาพี่แก อาจจะโหดไปหน่อยสาวฝรั่งเลยวิ่งหนีไป ทำให้โอนิเลยโดนโองิงิริลงทัณฑ์ต่อไปเป็นฝั่งมอต้นได้ส่งคินทาโร่ลงมาแต่ก็ไม่รอดเช่นกันจีบสาวไม่สำเร็จเลยโดนโอนิงิริไป ส่วนทางม.ปลายส่งโทคุงาวะและโอชิมา ซึ่งก็จีบสาวฝรั่งได้สำเร็จและอย่างง่ายดายซะด้วย ส่วนฝั่งม.ต้นส่งฟูจิและคิเทะมา ทางฟูจิมัวแต่ห่วงกิน ส่วนคิเทะโชว์สำเนียงภาษาได้ดี แต่ผิดเวลาไปหน่อย เลยพลาดโดนโอนิงิริลงทันไป ฝั่งม.ปลายส่งริวจิและนาคากาอุจิลงมา ฝั่งม.ต้นก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ได้ส่งยูกิมุระและซานาดะลงมา ฝั่งม.ปลายริวจิโชว์โหด จีบสาวฝรั่งติดทีเดียว2คนเลย ส่วนฝั่งม.ปลายอีกคนพลาด นาคากาโมจิโดนเครื่องดื่มลงทันไป ฝั่งมอต้นยูกิมุระและซานาดะก็พลาดกันทั้งคู่ เลยโดนโอนิงิริลงทันเช่นกัน ต่อจากนั้นฝั่งมปลายทาเนะกาจิมะโทโมอิริเอะดันจิก็พลาดกันยาวๆไป เลยโดนโอนิงิริลงทันไปทั้งหมด ฝั่งมอต้นมีบุนตะคิริฮาระและนีโอที่สามารถจีบสาวฝรั่งผมบลอนด์ได้สำเร็จ ส่วนมอต้นที่เหลืองินชิไรชิก็มัวแต่เก๊กมากเกินไป เลยพลาดโดนบทลงทันไป ส่วนอากุสึใช้กำลังอย่างป่าเถื่อนบังคับสาวฝรั่งอีก เลยโดนปรับแพ้ไป และก็สุดท้ายเป็นเจ้าอาโตเบะได้โชว์ skill โคตรเทพ สามารถจีบสาวทั้งหาดได้อย่างสบายสบายสิริรวมแล้วเหยื่อทั้งหมดที่โดนเครื่องดื่มสุดสยอง แล้วก็อาหารสุดสยองของอินุอิจนถึงตอนปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 46 ราย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหยื่อที่โดนน้ำผักอาหารและเครื่องดื่มสุดสยองของอินุอิก็ถ้านับพลาดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่ได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะตอนที่ 23 กันเลยนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าจัดอันดับ 10 ท่าไม่ตายที่โกงที่สุดในเรื่องหน่อยครับอ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวจะทำให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามลองทำสำรวจดูว่าท่าไม่ตายไหนที่พวกเราคิดว่าเฮ้ยมันขี้โกงที่สุดแล้วโอเคเดี๋ยวจะทำอย่างแน่นอนครับผมเป็นความคิดที่ดีเลยครับต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่2บอกว่ารอตอนที่ 223 อีกนานไหมคะ จะรอดูไปเรื่อยๆ ชอบทุกตอนเลยจ้า อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ที่เรา spoil คือจะเป็นตอนที่ 160 นะครับ ก็อีกไม่นานนะครับ อีกประมาณสัก 60 ตอนก็แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนาะ ก็คือว่าตอนที่ 223 คือในไทยก็จะแปลถึงแค่ตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราแปลต่อให้อย่างแน่นอนครับผม โอเคครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่ 3 บอกว่า อยากรู้ประวัติเบียวโดอินครับอ๋อถ้าเป็นเบียวโดอินก็เราเคยทำประวัติคร่าวๆตอนที่จัดอันดับ 10 อันดับผู้เล่นม.ปลายสุดแกร่งไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้นะครับว่าถ้าเป็นประวัติแบบเพียวๆเลยเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมได้เลยครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่ 4 บอกว่าแรกสนุกมากหลังๆพลังโคตรเวอร์อลังการ แสงสีมาพร้อม แต่อ่านในมังงะไปถึงตอนทีมชาติญี่ปุ่นปะทะกับทีมปรินซ์ทีมชาติปรินซ์ชอบหลานโค้ช ผู้หญิงถักเปียผมยาวเรียวมะมีอาการห่วงอ๋อก็คือว่าหลังๆคือตอนแรกซากุโนะเป็นตัวละครที่แบบเหมือนกับเป็นนางเอกแต่ไม่มีแบบคู่แข่งเลย หลังๆคือถ้าเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสก็จะมีนี่แหละตัวละครที่ชื่อปรินซ์ก็จะมาแย่งซากุโนะไปก็เรียวมะก็เกิดอาการหึงหวงแบบแสดงสีหน้าแบบชัดเจนเลย แล้วเราจะลองทำถึงตอนนั้นนะครับ ต่อมาขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายเนาะบอกว่ามันต้องดูภาคไหนก่อนครับอ๋อถ้าจะให้ดูภาคไหนก่อนก็ต้องไล่ตั้งแต่ภาคแรกครับก็คือจะมีทั้งหมด 178 ตอนนะครับก็ไล่ดูยาวๆเลยนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นภาค OVA คือเป็นการแข่งขันทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นภาค U17 ไปภาค U17 เสร็จปุ๊บก็เป็นไรภาค OVA ปะทะ Genius นะครับแล้วก็นี่เลยที่เราทำกันอยู่คือภาค World Cup นั่นเองนะครับก็ลองไล่ดูยาวๆไปเลยนะครับผม โอเคครับส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ